สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่านครับ วันนี้นะครับก็เป็นการเปิดเรียนออนไซต์วันที่ 2 แล้วนะครับ สำหรับโรงเรียนบ้านหนองแวงนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนก็ได้เปิดเรียน วันแรกคือเมื่อวานนี้ก็คือให้นักเรียนระดับประถมนะครับ แล้วก็ระดับมัธยมต้นนะครับ มาเรียนในระบบออนไซต์นะครับ ก็คือเรียนตามปกตินะครับ ซึ่งทางโรงเรียนก็ได้จัดทำตาม มาตรการนะครับ ในการ จัดการเรียนการสอนจัด อะไรเขาเรียกว่าการป้องกัน เพื่อที่จะให้ห่างไกลโควิดนะครับสำหรับโรงเรียนของเรานะครับ โดยการให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวนะครับ หรือการจัดระยะห่างทางสังคมของ ที่โรงเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ในห้องเรียนหรือว่าการจัดกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับ การจัดกิจกรรมการรับประทานอาหารกลางวัน หรือการจัดบรรยากาศในห้องเรียนนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ให้ครบตามที่สคบจังหวัดกำหนดนะครับ 44 ตัวชี้วัดนะครับสำหรับโรงเรียนที่จะเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้นะครับ รวมถึงการตรวจ ATK นะครับสำหรับนักเรียนนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนก็ได้อำนวยความสะดวกนะครับในการจัดซื้อเครื่องตรวจ ATK ให้กับนักเรียนทุกคนนะครับในการมาเรียนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เครื่องวัดอุณหภูมินะครับ หรือว่า เจลหรือว่า แมสนะครับ ทางโรงเรียนก็ได้จัดเตรียมไว้ให้ครบนะครับ ครบเลย เพราะฉะนั้นก็หวังว่า นักเรียนมาเรียนในโรงเรียนของเราในช่วงการเปิดเรียนออนไซต์นะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ทุกคนก็คงจะปลอดภัยนะครับ แล้วก็คงจะเป็นผลดีในการจัดการเรียนการสอนให้ นักเรียนได้เรียนตามปกตินะครับ เพราะว่าการจัดการเรียนการสอนในปีนี้นะครับ รวมถึงปีที่แล้วนะครับ เกือบ 2 ปีเต็มที่ อยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ อยู่ในสถานการณ์โควิดทำให้นักเรียนอาจจะได้เรียนไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ก็คือ เราอาจจะเปิดการจัดการเรียนการสอนจริงนะครับ แต่ว่าเป็นรูปแบบอื่นนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในสถานการณ์ปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการสอนออนไลน์ on hand on demand หรือ on air นะครับ หรือช่วงหลังก็มี onsite เข้ามานะครับบ้างนะครับในระดับมัธยม เพราะว่าได้ฉีดวัคซีนนะเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนผู้ปกครองนะครับ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับ สถานการณ์ดังกล่าวนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ยังมีการแพร่ระบาดอยู่ร่ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนผู้ปกครองนักเรียนนะครับ ได้ทำมาตรการตามมาตรการป้องกันโควิด-19 นะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนของเราได้มาเรียนทุกวันได้มาเรียนออนไซต์ตามปกติ